มาดูกิจกรรมนะคะเพื่อการรักโลกกันบ้างค่ะ
ค่ะ
จากทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะ โดยเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ จับมือกับกทม และพันธมิตรนะคะ ต่อยอดงาน Green Expo แห่งปี Better Future Project 2024 สนับสนุนนะคะ Eco Lifestyle ค่ะ โดยทางคุณอุทัยวรรณอนุชิตานุกูล Head of Excellence and Sustainable Development บมจ.เซ็นทรัลพัฒนาค่ะ บอกว่าบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ มุ่งมั่นด้วยบทบาท Pacemaker ผู้พัฒนาพื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม พร้อมเป็น The Ecosystem for All ระบบที่แข็งแกร่งและยั่งยืน เชื่อมโยงทั้ง Place People Planet พร้อมทั้งยังคงเดินหน้าสู่เป้าหมายองค์กร Net Zero 2050 เดินหน้าจับมือพันธมิตรนะคะนำโดยกรุงเทพมหานคร พร้อมหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนค่ะ ตลอดจนลูกค้า แสดงพลังขับเคลื่อนด้านความยั่งยืน จัดงาน Green Expo Better Future Project 2024 นิทรรศการที่เข้าถึงและสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ เพื่อส่งต่อและสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญของการดูแลสิ่งแวดล้อม ที่แรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายนนี้ค่ะ แล้วก็มีการเตรียมรถโชว์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอีก 5 สาขานะคะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิดงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
วันนี้เรามาจัดงานนี้เพื่อที่จะเชิญชวนคนทั่วไปนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาในศูนย์การค้าเราเนี่ยให้ตระหนักถึงประเด็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆ ทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมได้นะคะ หลังจากจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วในช่วงของเดือนกรกฎาถึงพฤศจิกาเนี่ยเราก็จะมีโรดโชว์ไปตามสาขาต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่ที่เวสต์วิลล์นะคะ แล้วก็ไปที่ขอนแก่นที่เชียงใหม่ หาดใหญ่ แล้วก็ศรีราชา
สำหรับงานนี้ค่ะ Better Future Project 2024 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายนนี้นะคะ จัดที่ชั้น 1 โซนเดซเซลและโซนบีคอน 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจะได้พบกับไฮไลท์กิจกรรมต่างๆ ค่ะ ได้แก่ท่อง Action Exhibition นิทรรศการเพื่อโลก Take Action พบกับ Share to Share เก้าอี้นี้มีไว้แชร์ โทรบอกโลกที่ Answer the Call Phone Booth Talk รักโลก พบกับเสวนาเซ็นทรัลพัฒนา Green Partnership 2024 และยังมีโซนตลาด Action Market at Central World Offices รวบรวมไอเทมรักโลกจากร้านค้าแบรนด์ดังค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้แล้วค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จนถึงวันที่ 23 มิถุนายนนี้ค่ะ